คณิตเพิ่มเติมม.4 เรื่องตรรกศาสตร์ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 12 จงตรวจสอบว่าการอ้างเหตุผลในแต่ละข้อต่อไปนี้ สมเหตุสมผลหรือไม่ มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ ข้อแรกค่ะ ประโยคที่เป็นเหตุบอกว่า ถ้าชะอมไปเล่นฟุตบอล เราจะให้ประโยคนี้แทนข้อความที่เป็นประพจน์ P ค่ะ ไข่เจียวจะไปเล่นบาสเกตบอล ตรงนี้แทนประพจน์ Q ค่ะ ทั้งสองอันนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ตามนี้ค่ะ ถ้าไข่เจียวไม่ไปเล่นบาสเกตบอล มีคำว่าไม่อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือนิเสธของ Q แกงส้มจะไปเล่นปิงปอง แทนประพจน์ R ค่ะสองอันนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้ว เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้นิเสธของ Q เชื่อมด้วยสัญลักษณ์ถ้าแล้วกับ R ค่ะ ชะอมไปเล่นฟุตบอลคือประพจน์ P ค่ะ เชื่อมด้วยและค่ะ แกงส้มไปเล่นปิงปอง ประพจน์ R ค่ะ ในการตรวจสอบว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ เราจะนำข้อความที่เป็นเหตุค่ะ มาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ นี่ก็คือข้อความที่เป็นเหตุทั้งสองอันค่ะ จากนั้นไปเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ กับข้อความที่เป็นผล ซึ่งก็คือ P และ R จากนั้นเราจะกำหนดให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ เมื่อเป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว และมีค่าความจริงเป็นเท็จ จะเป็นไปได้กรณีเดียวเท่านั้น คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ หมายความว่าผลลัพธ์ตรงนี้ทั้งหมดจะต้องเป็นจริง ส่วนผลลัพธ์ตรงนี้ทั้งหมดต้องเป็นเท็จค่ะ กลุ่มข้างหน้าค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยและ และผลลัพธ์เป็นจริง เป็นได้กรณีเดียวเท่านั้น คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ ถ้า P แล้ว Q ต้องเป็นจริง นิเสธของ Q ค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ R ก็จะต้องเป็นจริงค่ะ ถ้าเราพิจารณากลุ่มนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว แล้วผลลัพธ์เป็นจริง จะพบว่าเป็นไปได้หลายกรณีค่ะ คืออาจจะเป็นเท็จกับเท็จก็ได้ค่ะ เป็นเท็จกับจริงก็ได้ หรือจะเป็นจริงกับจริงก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือให้ผลลัพธ์เป็นจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะยังระบุค่าความจริงประพจน์ P กับ Q ไม่ได้ ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว แล้วก็ผลลัพธ์เป็นจริง ส่วนตรงนี้เป็นการเชื่อมด้วยและให้ผลลัพธ์เป็นเท็จ ก็เป็นไปได้หลายกรณีเช่นเดียวกัน ก็คืออาจจะเป็นเท็จทั้งคู่ก็ได้ค่ะ หรือเป็นเท็จกับจริง หรือเป็นจริงกับเท็จก็ได้ อันนี้ให้ผลลัพธ์เป็นเท็จทั้งหมดค่ะ จากในกรณีนี้ค่ะ ทั้ง 3 กลุ่มนี้เราไม่สามารถระบุค่าความจริงของประพจน์ใดประพจน์หนึ่งได้เลย เราอาจจะต้องเลือกมาค่ะ อย่างเช่น ในกรณีนี้เป็นการเชื่อมด้วยและผลลัพธ์เป็นเท็จ เราก็จะกำหนดให้เป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ เราก็จะได้ประพจน์ P เป็นเท็จ ประพจน์ R เป็นเท็จ เมื่อเราทราบค่าความจริงของ P กับ R แล้ว เราก็จะไปใส่ตรงตำแหน่งที่เราทราบค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเท็จ ตรงนี้ก็จะเป็นเท็จค่ะ จากนั้นมาดูการเชื่อมถ้าแล้วตรงนี้ค่ะ ถ้าตัวข้างหลังเป็นเท็จ อยากให้ผลลัพธ์เป็นจริง เป็นการบังคับว่านิเสธของ Q จะต้องเป็นเท็จเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าเกิดเป็นจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับเท็จเมื่อไหร่ ผลลัพธ์ตรงนี้จะเป็นเท็จค่ะ แต่ในที่นี้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นจริง เป็นการบังคับว่านิเสธของ Q ตรงนี้จะต้องเป็นเท็จเท่านั้น เมื่อนิเสธของประพจน์ Q เป็นเท็จ หมายความว่าประพจน์ Q จะต้องเป็นจริงค่ะ เมื่อเราทราบว่าประพจน์ Q เป็นจริง เรานำประพจน์ Q มาใส่ตรงนี้ค่ะ เราตรวจสอบดูว่ามีข้อขัดแย้งหรือไม่ ถ้าประพจน์ Q เป็นจริงค่ะ เท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับจริง ผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นจริงได้ นั่นหมายความว่าไม่มีข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อย หรือบอกได้ว่ามีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบอันนี้ค่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้น ซึ่งก็คือกรณีที่ Q เป็นจริง P เป็นเท็จ และ R เป็นเท็จค่ะ เมื่อค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้นได้ จึงไม่เป็นสัจนิรันดร์ เมื่อไม่เป็นสัจนิรันดร์ การอ้างนี้จึงไม่สมเหตุสมผลค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้าวสวยทำงานหนัก เราให้เป็นประพจน์ P ค่ะ เชื่อมด้วยหรือค่ะ ข้าวหอมทำงานหนัก ให้เป็นประพจน์ Q ค่ะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ ข้าวหอมไม่ทำงานหนัก เป็นนิเสธของ Q ค่ะ ข้าวสวยทำงานหนักก็คือประพจน์ P ค่ะ เชื่อมด้วยหรือ ข้าวปั้นไม่ทำงานหนักค่ะ มีข้าวปั้นเพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วให้ข้าวปั้นทำงานหนักเป็นประพจน์ R เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำงานหนักก็จะเป็นนิเสธของ R ค่ะ เชื่อมด้วยหรือก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เป็น P หรือนิเสธของ R ค่ะ เราก็จะมาตรวจสอบการอ้างเหตุผล โดยการนำข้อความที่เป็นเหตุมาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและค่ะ นี่คือข้อความที่เป็นเหตุค่ะ จากนั้นเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับข้อความที่เป็นผลค่ะ เราจะให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ ซึ่งในการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าเป็นเท็จจะเป็นไปได้กรณีเดียว คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ ประพจน์ตรงนี้ค่ะ เชื่อมด้วยหรือ มีค่าความจริงเป็นเท็จจะเป็นไปได้กรณีเดียวเท่านั้น คือจะต้องเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะทำให้เราทราบค่าความจริงของประพจน์ P ตรงนี้ค่ะ ว่าเป็นเท็จ ส่วนนิเสธของ R เป็นเท็จค่ะ เมื่อนิเสธของ R เป็นเท็จแสดงว่าประพจน์ R มีค่าความจริงเป็นจริง เราก็จะทราบค่าความจริงของประพจน์ R ว่าเป็นจริงค่ะ ส่วนกลุ่มประโยคที่เป็นเหตุค่ะ ตรงนี้เชื่อมกันด้วยและและมีค่าความจริงเป็นจริง ในการเชื่อมด้วยและและเป็นจริงจะเป็นไปได้กรณีเดียวเท่านั้นค่ะ คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ ซึ่งเมื่อเป็นจริงทั้งคู่ เราจะได้ว่านิเสธของประพจน์ Q เป็นจริง ประพจน์ Q จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะสำหรับตัวข้างหน้าเชื่อมกันด้วยหรือค่ะ เราทราบค่าความจริงของประพจน์ P มาแล้วจากตรงนี้ว่าเป็นเท็จ เราใส่ประพจน์ P ลงไปค่ะ ในการเชื่อมด้วยหรือ และผลลัพธ์เป็นจริง และมี P เป็นเท็จแล้ว เป็นการบังคับว่าประพจน์ Q ตรงนี้จะต้องเป็นจริงเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าเกิดเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ เท็จเชื่อมด้วยหรือกับเท็จผลลัพธ์จะต้องเป็นเท็จค่ะ แต่ตรงนี้เป็นจริง เราจะพบข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อย Q ค่ะ ว่า Q ตรงนี้เป็นจริง แต่ Q ตรงนี้เป็นเท็จค่ะ เมื่อมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นทำให้เราสรุปได้ว่า ไม่มีกรณีที่ทำให้ค่าความจริงเป็นเท็จของประพจน์เชิงประกอบนี้เกิดขึ้นค่ะ เมื่อไม่เกิดขึ้น จึงสรุปว่าเป็นสัจนิรันดร์ เมื่อเป็นสัจนิรันดร์การอ้างนี้จึงสมเหตุสมผลค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ชะเอมซื้อสินค้าโดยใช้บัตรเครดิต เราให้ข้อความนี้เป็นประพจน์ P ค่ะ ซื้อสินค้าโดยใช้เงินสด ข้อความนี้เป็นประพจน์ Q ค่ะ 2 อันนี้เชื่อมกันด้วยหรือ ชะเอมไม่ได้ซื้อสินค้าโดยใช้บัตรเครดิต ก็จะเป็นนิเสธของ P ค่ะ ชะเอมซื้อสินค้าโดยเงินสดคือประพจน์ Q ค่ะ เรานำข้อความที่เป็นเหตุมาเชื่อมกันด้วยและค่ะ จากนั้นนำไปเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับข้อความที่เป็นผลค่ะกำหนดให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นไปได้กรณีเดียวเท่านั้น คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ ตรงนี้ทำให้เราได้ค่าความจริงของประพจน์ Q ว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ ส่วนกลุ่มข้างหน้าค่ะ เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นจริง เป็นไปได้กรณีเดียวเท่านั้น คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ นิเสธของ P เป็นจริง แสดงว่า P เป็นเท็จค่ะ ตัวข้างหน้าตรงนี้เชื่อมกันด้วยหรือค่ะ เราทราบค่าความจริงของประพจน์ P ค่ะ ว่าเป็นเท็จ เราใส่เท็จลงไป ในการเชื่อมด้วยหรือ ถ้าเราอยากให้ผลลัพธ์เป็นจริง เป็นการบังคับ Q ว่า Q จะต้องเป็นจริงเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าเกิดเท็จเชื่อมกันทั้งคู่จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท็จค่ะ แต่ตรงนี้เป็นจริง เราพบข้อขัดแย้งของประพจน์ Q ค่ะ ว่าตรงนี้ Q เป็นจริง ตรงนี้ Q เป็นเท็จ เมื่อพบข้อขัดแย้งหมายความว่าไม่มีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้นได้ค่ะ จึงสรุปได้ว่าเป็นสัจนิรันดร์ เมื่อเป็นสัจนิรันดร์การอ้างนี้จึงสมเหตุสมผลค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ หนูดูหนังแทนประพจน์ P ค่ะ แนนดูหนังแทนประพจน์ Q ค่ะ หนูจะไม่ดูหนังก็คือนิเสธของ P เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วค่ะ หนูไม่ดูหนังก็คือนิเสธของ P ค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ 1 จะไม่ดูหนัง เรากำหนดให้ 1 ดูหนังเป็นประพจน์ R 1 ไม่ดูหนังก็จะเป็นนิเสธของ R ค่ะ ผลก็คือแนนดูหนังคือประพจน์ Q ค่ะ เชื่อมด้วยหรือ 1 ดูหนังคือประพจน์ R ค่ะ นำข้อความที่เป็นเหตุค่ะ มาเชื่อมกันด้วยและค่ะ จากนั้นทั้งหมดนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับข้อความที่เป็นผลค่ะกำหนดให้ค่าความจริงของประพจน์เป็นเท็จค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นคือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ Q หรือ R ตรงนี้เชื่อมกันด้วยหรือค่ะ และมีค่าความจริงเป็นเท็จ จะเป็นเท็จได้กรณีเดียวเท่านั้นคือเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะทำให้เราสรุปได้ว่าประพจน์ Q เป็นเท็จ ประพจน์ R เป็นเท็จค่ะ กลุ่มข้างหน้าเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและมีค่าความจริงเป็นจริง ก็จะเป็นไปได้กรณีเดียวค่ะ คือจะต้องเป็นจริงทั้งหมดเลยทำให้เราสรุปได้ว่าประพจน์ P ค่ะ มีค่าความจริงเป็นจริง ส่วนกลุ่มตรงนี้ค่ะ คือ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับนิเสธของ P เราทราบค่าความจริงของประพจน์ Q ค่ะ ตรงนี้ว่าเป็นเท็จ เราใส่เท็จลงไป ประพจน์ P เป็นจริงค่ะ นิเสธของ P ก็จะเป็นเท็จ เท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับเท็จได้ผลลัพธ์เป็นจริง ตรงนี้ไม่มีข้อขัดแย้งค่ะ และสำหรับกลุ่มนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ซึ่งเราทราบว่า P ค่ะ มีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธของ P ก็จะเป็นเท็จค่ะ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ นิเสธของ R ก็เป็นจริง ซึ่ง 2 อันนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าเท็จแล้วจริง ก็ยังคงได้ผลลัพธ์เป็นจริง ดังนั้นเราจะเห็นว่าไม่มีข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อยเลย เราจะพบว่ามีกรณีที่ทำให้ค่าความจริงของประพจน์เชิงประกอบนี้เป็นเท็จเกิดขึ้น ก็คือกรณีที่ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ และ R เป็นเท็จค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงสรุปว่าไม่เป็นสัจนิรันดร์ เมื่อไม่เป็นสัจนิรันดร์การอ้างนี้จึงไม่สมเหตุสมผลค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ วิจิตรไปกินข้าวนอกบ้านกำหนดให้เป็นประพจน์ P ค่ะ วีรชัยอยู่บ้านเป็นประพจน์ Q ค่ะ 2 อันนี้เชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อค่ะ วีรชัยไม่อยู่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นนิเสธของ Q ค่ะ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว กับนิธิจะไปออกกำลังกายค่ะ นิธิจะไปออกกำลังกายให้เป็นประพจน์ R ค่ะ ก็จะได้เป็นนิเสธของ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ R พจน์ไปเดินเล่นค่ะ นี่ก็คือประพจน์ S ค่ะ และวิจิตรค่ะ เชื่อมด้วยและ วิจิตรไปกินข้าวนอกบ้านก็คือประพจน์ P ค่ะ ข้อความที่เป็นผล พจน์ไปเดินเล่นคือประพจน์ S ค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ นิธิจะไปออกกำลังกาย ก็คือประพจน์ R ค่ะ นำข้อความที่เป็นเหตุทั้งหมดค่ะ มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและ ซึ่งมี 3 ข้อความด้วยกัน จากนั้นทั้งหมดนี้ค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับข้อความที่เป็นผล จากนั้นค่ะกำหนดให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ซึ่งในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้น คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ กลุ่มข้างหลังเป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนกัน ผลลัพธ์เป็นเท็จ เป็นได้กรณีเดียว คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ ทำให้เราทราบค่าความจริงของประพจน์ S ว่าเป็นจริง ค่าความจริงของประพจน์ R ว่าเป็นเท็จค่ะ กลุ่มข้างหน้าเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและมีค่าความจริงเป็นจริง เป็นได้กรณีเดียวเท่านั้นคือเป็นจริงทั้งหมดค่ะ ตัวที่เราทราบค่าความจริงคือประพจน์ S ตรงนี้ค่ะ เราจะใส่ค่าความจริงของประพจน์ S ตรงนี้ลงไป ซึ่งเป็นจริงค่ะ ในการเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นค่ะ คือเป็นจริงทั้งคู่ ซึ่ง S เป็นจริง P เป็นจริงค่ะ เราจะทราบค่าความจริงของประพจน์ P ตรงนี้ค่ะ เราทราบ P แล้วเราก็จะใส่ P ไปค่ะ ในการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อค่ะ จะเป็นจริง 2 กรณีเท่านั้นก็คือ จริงเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับจริง กับเท็จเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับเท็จค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้เป็นจริงค่ะ เมื่อ P เป็นจริงแล้ว จะทำให้ตรงนี้เป็นจริง Q ก็จะต้องเป็นจริงค่ะ ทำให้เราทราบค่าความจริงของประพจน์ Q เพิ่มขึ้นมา คือเป็นจริง สำหรับตรงกลางตรงนี้ค่ะ นิเสธของ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ R มีผลลัพธ์เป็นจริงค่ะ เราทราบตรงนี้ค่ะว่า Q เป็นจริง นิเสธของ Q จะต้องเป็นเท็จค่ะ และเราทราบว่าประพจน์ R เป็นเท็จค่ะ เมื่อทั้งคู่เป็นเท็จค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ผลลัพธ์ก็เป็นจริงค่ะ เราจะเห็นว่าไม่มีข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อยเลย แสดงว่ามีกรณีที่ทำให้ค่าความจริงของประพจน์เชิงประกอบนี้เป็นเท็จเกิดขึ้นได้ค่ะ คือกรณีที่ Q เป็นจริง P เป็นจริง S เป็นจริง และ R เป็นเท็จค่ะ จึงสรุปได้ว่าไม่เป็นสัจนิรันดร์ เมื่อไม่เป็นสัจนิรันดร์ การอ้างนี้จึงไม่สมเหตุสมผลค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ